สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บหมากพลูมอนหลังบ้านพี่น้องมามา ตกคักตกแน่พี่น้องบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ย พุ่นมันมันหล่นถิ่มก็มีพี่น้องพุ่นน่ะ มันหล่นถิ่มก็มี เก็บสิใส่อั่นกระตาสิแบ่งให้พ่อใหญ่ข้างๆเรือน พี่น้อง สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเก็บบักพลูมอนนำกันพี่น้อง หมากพลูมอนจ้าผลไม้ผลไม้ป่าโอ้บ่แม่นผลไม้ป่าดอกผลไม้เฮือนนี่แหละพี่น้อง พู้นน่ะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ย แซ่บค่ะแซ่บ สิกินให้เบิ่งเด้อ มันหวานหวานไหมพี่น้อง แซ่บ จ้า มาเอาหมากอันนี้ก่อน บักวิลลี่เด้ วิลลี่วิลลี่ come here วิลลี่มาเก็บหมากไม้กับมาม่า คุยเจ้าปลาแดกแม่นค่ะแซ่บค่ะกินแล้ววันนึงหั่น คุยเจ้าปลาแดกกินแล้วค่ะวันนึงหั่น โอ้ย หลายคักพี่น้อง ต้นนี้เจ้าของบ้านเก่าเขาจะปลูกพี่น้อง แต่แต่บ่ได้ปลูก วิลลี่ มาเก็บผลไม้กับมาม่าก่อนลูก ป้าแตงไปหรือยัง มานี่ก่อนแล้ว มาเย็บป้ามาม่าเกิดแบบ
Jag har som ut den där på
Du kan ta hem. Du kan, du kan, du kan ta hem.
Säg det där. Ja, men inte så mycket.
<laughs> Du kan ta hem.
Mamma, kan jag få smaka lite sån?
Vill du ha några äpplen, Berit?
Snälla, kan jag få smaka sån?
Vänta nu ลูก
Ja.
อ่ะต้องมีมามามาสมอกกันแล้วแล้ววิลลี่มาสมอกกันแล้วแล้วkom nu.
Du måste komma här.
โอ้ย
Tack.
ให้พี่น้องเก็บบ่หมดดอกเอาให้พ่อใหญ่ล่างหนึง Du kan ta äpplen också.
Mm, jag ska ta några.
อืมพี่น้องมักแอปเปิลก็หลายบอกให้พ่อใหญ่ข้างๆเงี้ยเพิ่นเอาเก็บเอา เอ้า
Det är sur.
ไม่สู้หรอกเฮ็ดแต่โกดพ่อใหญ่เราเจเก็บงาเดี๋ยวบังนะเราเก็บงาเดี๋ยวเราเมื่อเลย เอาให้เรา ให้เราไปกิน มันหลายไหมพี่น้องเก็บ ไม่แต่บ่ได้มาเก็บตอนมันบ่อันนั้นไหม ตอนมันสดๆอยู่เนาะ เพราะว่ายากบ่ได้มาเก็บปีหน้าปีหน้า พี่น่ะพี่น้อง พี่น่ะ โอ้ เบิ่งมันเปื่อยพี่น้องมันบ่มีคนมาเก็บเลยเบิ่งมันเปื่อยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันร่วง พุ่นน่ะพี่น้องได้ตั้งว่าหลาย ตั้งว่าหลายพี่น้อง แม่แต่สิเอาไปเฮ็ดคลิปอันหมากผู้หม่อนเชื่อมไหมพี่น้องแต่จักสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิไปเปิดข้อมูลหาเนาะเดี๋ยวสิเชื่อมให้พี่น้องเบิ่งเด้อเชื่อมให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหมากแอปเปิลก็เต็มอยู่พี่น้องบ่มีผู้ใดมาเก็บแหมแล้วเจ้าของก็ยากทั้งเฮ็ดงานทั้งเลี้ยงลูกเนาะก็บ่ได้มาเก็บแหมพี่น้องก็บ่ได้เก็บเนี่ยแซ่บพี่น้องแซ่บคักวิลลี่ย่านลูกเหี้ยก็ป้องกันพี่น้องลูกอยู่หน้าบ้านผู้เดียวโอ้ยพี่น้องโอ้นะเหลือเทิงๆอืมนึกบ่ได้หลายคักหลายแน่จักว่าล้นจักว่าล้วนพุ่นน่ะพุ่นน่ะหลายคักพี่น้องหมากแอปเปิลพี่น้องมันหล่นลงพื้นหมดเบิ่งดู Vill inte ha mer?
Nej.
<laughs> Jag, jag ger den, din gurka som du ger till mig, till min kompis också. Salong.
Aha.
Mm.
Det är sista.
Mm, tack, tack.
La, last
Aha.
finish. <laughs>
Någon thai, thai person som tittar.
Aha.
fyrtiofyra person. De, de spännande.
Hej. <laughs>
Varför har många flood? I Thailand vi har inga.
Nej.
Vi bara köpa.
Ja.
อืมเด้อพี่น้องแต่ว่าเก็บบ่หมดดอกพี่น้อง Jag tror jag, jag plockar alla.
Ska du göra då?
Ja, jag kan plocka alla. เดี๋ยวพี่น้องเก็บให้มันหมดก่อนมันสิหล่นทิ้งไหมพี่น้อง
Vet du vad jag kan göra? Åh, titta.
Kassa. <laughs>
Det, åh, herregud. Inget bra det här.
Varför de, varför de blir så? De gamla eller de har någonting bacteria eller?
Ja, jag vet inte.
เด้อพี่น้องหลายคักหลายแน่โซแม่แก่หลายคักหลายแน่พี่น้อง
Här också. Där jag blev.
Ja. Ni kan ta äpple om ni vill.
De är
De gamla va?
ju många.
Mm.
Och så fåglarna förbi.
Okej. Mm.
Men jag, jag kan kolla. Det.
Mm.
Så här.
Mm.
Och så bryter bort det. Så tar du kärna.
Okej. Ja.
Så lägger du dem i frysen.
Ja.
Så kan du använda dem när du vill.
อืมอืมน่ากินค่ะ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง มันมันแซ่บแฮงบ่ได้มาเก็บจักเทื่อเบิ่งในเรือนเจ้าของนี่พี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ได้มาเบิ่งแหมพี่น้อง เพราะว่าอั่นเพราะว่าเป็นยากๆแหมพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยเบิ่งดูอันพ่อใหญ่ข้างบ้านเลามาบอกว่าคือบ่เก็บว่าซั่นก็เลยก็เลยมาเก็บเบิ่งนี่พี่น้อง เพราะว่าเราอยู่นี่ตลอดนะเพราะว่ามึงคือบ่เก็บของมึงว่าซั่นแม่นแม่นข้อยก็ลืมว่ามันของข้อยนั่นล่ะข้อยก็ลืมเก็บเพิ่นน่ะโอ้ så mycket Titta เต็มกระคุผู้นี้ก็คู่หนึงพี่น้องผู้น่ะอีกก็คู่หนึงให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่เพิ่นเอาเมื่อเฮ็ด Här också va? Här eller?
Mm.
Åh, titta.
ลูกพลูมอนค่ะ เป็นลูกพลูมอน
Nej, nej, nej,
นี่ไง
nej.
อ๋อเป็นลูกพลูมอนค่ะ มันเป็นหมากกันเคยมาอย่างฮะอันว่ามันเป็นหมากกินให้มันทายไหมเอิ้นว่าอย่างฮะมันหล่นตามพื้นพี่น้อง มันหล่นตามพื้น ให้พ่อใหญ่เก็บให้ <laughs> โอ้พี่น้องหลายคักให้พี่น้องหลายคักพี่น้อง ให้พ่อใหญ่เพิ่นเก็บให้เพิ่นซ้ำช่องเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่เฮียนข้างๆนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกเฮียนเพิ่นเพิ่นก็เลยมาบอกว่ามันคือบ่เก็บว่าซั่นแม่แต่ก็เลยมาเก็บเพราะมันสิร่วงแล้วแม่พี่น้อง Om inte plocka idag kanske nästa vecka. Allting ramlar bort.
Ja.
เปรี้ยวๆหวานๆจ้าเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บคักแซ่บคักพี่น้องแต่ฮันวีซ่ะติดะพ่อใหญ่ลองกินให้เบิ่ง <laughs> ลองกินให้เบิ่ง Jag tror smakar gott, inga sur. Vad tror du?
Smaka.
Gott, inga, inga sur.
Ingen, nej, ingen stark, nej.
Jo, mm, jättebra.
Mm.
Jag tror jättebra.
Nej, men ta bort den här innan det fryser dem.
Aha. Mm, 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 mm. โอเคพี่น้องไปกันนะพี่น้องแล้วเซียนบาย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 ไปกันนะพี่น้อง
Bye bye.
<laughs> อันเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งอีก อันเดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันนั่นอืมว่าสิแปรรูปอีหยังไงแม่พี่น้องสีน่ากินมื้อนี้แม่แต่ต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องบาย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 